Patrol zone is up for grabs. Sniper eliminated. The patrol zone has been secured. Sniper down.
Contact with enemy. Targets in sight. Contact with enemy. Target down. Enemy contact.
Hunter killer drone ready for deployment.
Enemy in sight. Grenade! Enemy!
เล่นมาเลยมา
Enemy contact. Tango down. Targets in sight. Reloading, cover me. Contact with enemy. Get down, sniper. Contact with enemy. Enemy contact. Headshot.
Patrol zone has been taken. Patrol zone is ours.
Contact with enemy. Contact with enemy.
Hostile hunter killer drone inbound. Hostiles are claiming the patrol zone.
Grenade! Boom! Headshot!
Hostiles have taken the patrol zone. Patrol zone has been secured.
Targets in sight.
Contact with enemy. Target down. Target's in sight.
Patrol zone is ours.
ไฟดูดไง
ไม่เกี่ยว
Target's in sight.
Patrol zone has been taken.
Contact with enemy. Tango down. Reloading. Cover me.
Enemy UAV spotted. The patrol zone is being taken. Hostiles have taken the patrol zone. Patrol zone is ours.
Enemy in sight. Headshot. Enemy contact. I got shot!
Friendly Predator missile inbound.
Enemy in sight. Enemy down.
Hostiles are claiming the patrol zone.
Grenade out.
The patrol zone has been secured.
Target's in sight. Sniper.
พี่ทำโชว์ใหม่นะ มีเอไอ
อีซูซู
เออของมีเว
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
มันสวยอยู่แล้วของ
500,000
แต่ว่านิวเซเว่นมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
อืม
อันนี้งามกว่าเนาะ
ใช่ อันนี้สวย
มีเวงามกว่า
Just another day. Good job.
เกิด Happy Birthday โลกสุขุ มันเป็นอันนั้น
เพจบ่
อืม เป็นเพจ
Patrol.
24 ชั่วโมงข้างหน้า กรมอุตุเตือน 24 ชั่วโมง ระวัง
ฝนจะตกอยู่แล้วเนี่ยเขาว่า
อืม
Moving zone. The new patrol zone is available.
อีสานมันวะ ตัวคลอดตัวคลอดก็งามได้เนาะ เนาะ
มันสวยอยู่
รุ่นเดียวกันแต่ว่าไอ ตัวไอคนละรุ่น
แต่ว่าสู้ของคุณไม่ได้ว่ะสู้ตัวนี้ไม่ได้
มิตซู แล้วว่าคลอดสวยสุดแล้วเนาะ
ตัวของคุณใช้อยู่เนี่ย
ไอตัว GT
อืม
ตัวคอสมันเป็นสี่ซี่อะ
ใช่
แต่ของเรามันเป็นสามซี่ ตัวใหม่กว่าคอสนะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
ล่าสุดอะ
สวยกว่าสวยกว่ากันเยอะ
ถ้าใส่สเกิร์ตข้างกับท่อหลังสองรูอะเนาะ
อืม
กับบันไดนะแจ๋วเลยจอนเชื่อปะ
ใช่
เหลือแค่เนี้ย ข้างในก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ก็ค่อยไปติด
ข้างในก็ถือว่าหรูแล้ว
อันนี้เอาเพราะว่าอันนั้นเราจ่ายตังค์ไปแล้วนะครึ่งนึงนะ
อืม
มาจำมันให้มันไม่สั่งให้
อืม
จ่ายมันไป1,500
อืม
แล้วเราไปจ่ายอีก
ใจพันเท่าไหร่วะ 1,800
3,000 มันเอา3,500ก็ต้องไปจ่ายมันอีก2,000
อืม
แต่ว่ามันก็ถือว่าแพงแต่มันเป็น9D ไง แล้วมันมีอันนั้นให้ด้วยไง
มันบอกว่ามีถาดข้างหลังให้ด้วยเปล่า
ไม่มีถาดข้างหลังไม่มี
มีแต่นั่นนะนะ
ถาดเราสั่งมาต่างหากไงที่เราบอกเธอ
มิ
200-300 กว่าบาท
อืม แต่ว่าไอ้ผ้าหุ้มอะไรมันถึงอันหลังเลยใช่ไหม
ถึงหมดเลย เพียงแค่ถาดเราค่อยซื้อต่างหากร้านนู้นถาด900นู่น เราซื้อทางเพจแค่500 459
อืม ถือว่าโอเคอะ
ถาดของ Xpander อะ
อืม
ซื้อทีละอย่างเอาเธอไม่ไหว
ใช่
ยังขาดบันไดอีก3,000กว่าไม่เป็นไรมันยังไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดบันไดกับสเกิร์ตเนี่ยเลือกสเกิร์ตไหม
อืมตัวสเกิร์ตดีกว่า
สเกิร์ตรอบคันถ้าใส่สเกิร์ตสวยเลยนะข้างหลังอะ แต่เราไม่ถามสเกิร์ตมันเท่าไหร่ สเกิร์ตที่เราไป search ดูก็ประมาณ12,000อะ
12,000ก็ถือว่า
รอบคันอะ
โอนะ
อืม
มันเป็นรถรุ่นใหม่ด้วยไง
มันแนะนำบอกว่าไปสั่งข้างนอกเลยพี่ข้างในโคตรแพงมันว่างั้นอะ นิว
ถ้าเป็นคนอื่นมันก็จะให้
เอาบริษัทดูแล
อืม
แค่นี้มันก็ได้เปอร์เซ็นต์ไปกันเท่าไหร่แล้ว ถูกไหม
อืม
Contact with enemy.
ตัวหนังสืออะเราซื้อมาติดเองได้ไหมเธอ ไม่กี่บาทเองนะ แต่ถ้าไปติดที่ร้านมันแพงนะ
ได้อยู่
ติดที่ร้านแพงนะ เราสั่งมาเองไหม
ก็ได้นะ
ประมาณ200กว่าบาท Extender เอาสี อะไร
สีขาวมีป่ะ
บ้าเหรอรถสีขาวก็ติดสีขาว มีดำมีโครเมียมแล้วก็มีแดง
สีดำ กระแดงอะสวยดี
มันจะเข้ากับไอ้สามเหลี่ยมกระจังหน้าน่ะใช่ไหม
ใช่
แต่โครเมียมก็สวยนะเฮ้ย มันจะตัดกันนะ
เอาโครเมียมก็ได้ทั้งนั้นอะเป็นสีแบบไหนวะ
ฮะ
สีออกทองทองอะเหรอ
ก็สีเงินไงโครเมียมมาไอ้บ้า
อ๋อ
แต่เราชอบสีดำอีกแหละ มันตัดกับสีขาวอะ สีแดงมันจะดูอันนี้ไปไหม หรือเปล่า เราว่าสีโครเมียมอะกับสีดำอะมันจะเข้า เชื่อไหม เชื่อไหม เธอว่าไหม
อืม
เอาโครเมียมหรือสีดำ
เอาโครเมียมอะ หรือคุณชอบสีดำ
มันได้ทั้งสองสีอะแต่ว่าสี
ลองเอาสีดำปะล่ะ
มาเดี๋ยวเราจะเอาให้ดู โลโก้ Extender
ของดีเลยนี่ อืม มาดีมาดีเดี๋ยวมากาก
เนี่ย
อืมสวยอะมันสีเงินอะ
อยากใจ อันนี้เรามาติดกันลายได้ไหมเธอเราสั่งมาละเนี่ย
ได้
กันลายข้างๆเนี้ยเนาะ
อืม
สั่งมาละ
ทำเรื่อง ได้ทำไม นี่จะป้า
ไอเด้อ ถ้าเป็นสีดำนี่จะเป็นสีแดง
อืม อืม
อันนี้คือเป็นโครเมียมเนี่ยตัวเนี้ย เอามาไหน
สีดำก็สวยสีแดงก็สวยวะ
เนี่ย อ่ะ
เอาสี
เนี่ยอันเนี้ยสีเนี่ย
สีแดงดีกว่ามั้งทั้งนั้นนะ
สีแดงเลยเหรอ
มันถึงจะตัดกันนะเราว่า